ฮัลโหล
อันนี้
สองวุฒิไหน อีกแล้ว
ไหนอันไหนอ่ะ
ผล
นี่
ของการดื้อ
นะ
นั่นแหละพี่อันนั้น
นี่นะ
เนี่ยที่ตีแดนนั่นแหละนะอันนั้นแหละ
แหละอันนี้
ด่า
เพราะมันอยู่นี้แล้วมันกระเด็นขึ้นมานี่
ใช่ เอ้ยไม่น่าหักวะ
ใช่
หักเลย
โอ้ยมันแรงนะปึ๊กเดียว
ตีนผีอำลา
อำลาตีนผี
ตีมันสิ
อยากได้ของใหม่ก็ไม่บอก
นี่คือหลักฐานที่มัน
เอาไปให้ยาย
เอาให้ยายดู
ให้ยายดู
เอาหลักฐานมาชี้แจง
เนี่ยเอาไปเลย
เขตห้ามล่าสัตว์ อ๋อ มีแอ่งน้ำ
โอ้ไม่น่ามาพาพี่หอมมาลำบากเลยเนาะ
เดี๋ยวอย่างนั้นน่ะ
แวะเข้าป่าหมดเลยอ่ะ
ไอ้ไม่รู้ว่าเดือดเลย
ว้ายว้าย พี่ใหญ่ไปไหนพี่
อ๋อไปดูแล้ว ลงน้ำไป
โอ้ ไวเกิน เจ้าของสวนมัน
ดักทายอะ พามาลำบากแท้ ไหนแล้วเขาไปไหนกันพี่
ทุรักทุเลแก
อ๋อ ทีมงานทุรักทุเล
ไป ของใส่
เอาไป
โอ้
ลุย เฮ้ยบรรยากาศสุดยอด
ดีนะ ยังยากอะถ่วงหน้า
เสียอย่างเดียวเหนื่อย
แต่ด้านเนี้ย
ล้างล้อล้างล้อ
โอ้สวยดีเว้ย ลูกหมดแล้วลูกหมูอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเยี่ยว
เอา จะยืนให้กำลังใจเนี่ยตอนลุงดาวเยี่ยว เอาแล้ว
อะไรหำ
เอาแล้ว
กูดกูดกูด
อะไรวะเอาแล้ว
<laughs> ถ่ายอันนี้ถ่ายคลิปสั้น
สวยงามสวยงามสวยงาม
ว้ายพี่หอมเล่นอะไรวะ ไปทางไหนวะ
ลงคูไหน
อ้าวเขามาไถทางให้เราใหม่เนี่ย
ขึ้นไปหาพี่ก๊อฟลงไปพี่ก๊อฟจะรูดแล้ว
ไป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 
ไปไป
ไปไปแอนไป
เอาก๊อฟแอนไป
แอนลูดลูดลูด
ไปรูด
ไปเรื่อยๆเนี่ย
รูดต้นมะพร้าว
หุย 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 ตามพี่ก๊อฟดีกว่า
ไปแล้วนะ
เลยพี่ไปรอข้างหน้า รอข้างหน้า ลุงดาวไปไหม ลุงดาวไม่ไปมั้ย เบา ทางนี้พี่ <laughs> นี่ <laughs> เลยทาง
อย่านะอย่านะอย่านะ
อ้าวไหนว่าเข้าร่องไม่เข้าเหรอ แรงเกิน มาแรงเกินเบรกไม่อยู่ โอ้โห โอเค โอ้โอ้โอ้
เขาบอกไปถ่ายที่อุโมงค์
ทางอย่างสวย ทางอย่างสวย แต่มันมืด
ไหนขึ้นไป
แล้วตอนนี้ต้องมีรอยเข้ามาอยู่
ไอ้พี่หามไอ้หามขึ้นไป
ขึ้นไม่ได้หรอกพี่วันนั้นยังขึ้นไม่ได้เลย
พี่ต้องสไลด์แบบเอียง45เข้ามา แล้วก็ไปต่อ
ไปดิแอนมา
โอ้
แล้วมอเตอร์ไซค์มันมายังไงวะเนี่ย มอเตอร์ไซค์มันนอนมาแน่เลย
นอนมา
ไปแปลงร่างเป็นหมูบิน
พี่วุฒิระวัง ระวังไม้ทิ่มหัวพี่
ออกปลา
เบาๆ <laughs> เบาๆชิวๆ
หรือว่าเราขึ้นไปโหนให้มันลงมา
โหไม่ลงหรอก
เราต้องเอาเลื่อยมาตัดแล้วเนี่ย
ใช่ไม้สด
ไปเนี่ย
อ๋อเขาตัดมันนี่หว่า เนี่ยมันแตกยอดแล้ว
เขาตัดมันทำไมวะ
ใช่พี่นู่นกิ่งนู้นที่มันขวาง กิ่งนี้ไม่เท่าไหร่โอ้ไม้ตีหัวเออ เย้ เจอแสงสว่างแล้วแพ้ว
อยู่เล่นๆหน่อยๆก็เอา
หัวใจของมัน
สว่างไปโมง แสงสว่างไฟอุโมงค์
สุดยอด
หันที่ตรงนั้น ไป
Go Let's go
ยาวเลยไปเลย
ทางนุ่มยังกับที่นอน
นุ่มๆไปเลยเดี๋ยวก็ได้
ที่นอนโลตุส โลตุส เว้ย เนี่ยครับ
นั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นตรงนั้น ไป
อุโมงค์ป่าสัก
แรงตั้งแต่ต้นกระรอกแล้ว
โดนตัวไหนมา จุ้ง
จะรีบมาทำไม ว้า สู้ๆใจ ครับ
เกิดอะไร ขึ้น ล้อลากเลย
พี่ดา
เอาเขา
พี่ดาบอ
นวัตกรรม
เดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่งเดี๋ยวถ้าเป็นไรเดี๋ยวพี่บอกโทรบอกอีกที เผื่อวุฒิติดขัดยังไง ครับครับครับ
โอ๊ยมาถ่ายคลิปเลย คลิปไปเร็ว
รถสไลด์ <laughs> ขึ้นยานแม่
ไปไปไป ถ่ายคลิป โอ้โหเมีย
ไป ไหล
เดี๋ยว
ยานแม่ขึ้นยานแม่
รถติดเลยตอนนี้รถติดเลย
ตามไปข้างหน้าโน่นไป
นี่แหละพี่ไอ ล่องนี่แหละที่ผมบอกพี่
อะไร
เหวอ แฉลบนี่ขึ้นไปนู่นนะ พอละไม่หนุกละ <laughs> พอละ
เหนื่อยแล้วเนี่ย
วันนี้กลับบ้านได้
บอกแล้วไปยัง
ไปเร็ว จะถึงวัดแล้ว
เอาเร็วไปไป
โอ้ คาเซ่นี่มันไหลดีเนาะ <laughs> ไม่ต้องปั่นเลย วางระวัง เบาๆลุงดาวเลี้ยงไว้
ลงเนินด้วย
เลี้ยงไว้ระวัง เบาๆพี่ก๊อฟเบาๆ
ไป ไปเลย
<laughs> ระวังระวังมัวแต่สนุกแล้วเดี๋ยว เลี้ยงไว้อย่าให้เชือกหย่อนมาก
ดาวลงน้ำดิ
พี่ก๊อฟ อยากให้ลูกดาวทำอะไรก็พาไปเลยลงน้ำอะไรก็ว่าไป <laughs>
ลอยลงน้ำไปเลย
เออ
จะได้หายกลัวน้ำ
โอ้นี่เขาขุดดินไปขายอีกแล้วไงนะพี่ใหญ่
ธรรมชาติขายได้ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องผลิต ปลูกอย่างเดียว
เสียดายเนาะ อย่างว่าและเงินทองทั้งนั้น ว่าไม่ได้ ขุดภูเขาเป็นลูกๆ
ตายเยอะเลย
แหมจะช่างไปทีบางโคนพอดีเลยนะ
คนโดนลากก็เงี้ยเงี้ยไอ้คนลากก็เก่งไปเถอะ อันตรายอะ
ส่งเสียงกันบ้างนะสองคนนั้นนะ
ให้สัญญาณกันดีๆนะ
เขาก็กลัวไม่ถึงมั้งวันนี้
แม่ ไปมา101 7ย่านน้ำ ไม่เป็นไร มาตายตรงนี้เองตีนผี มาตายง่ายๆ
ติดตั้งชิมาโน่ไปในตัว
เออ
ลุยลุยเลย
จอดไม่ได้แล้วลุงดาวเดี๋ยวพี่ก๊อฟเสียหลัก ลากไปเลยพี่ก๊อฟ <laughs> ลากไปเลยเออลุยน้ำลุยโคลนอะไรก็ว่าไป
อย่าบอกกูเสียวแวบแวบแวบนะ
แอนไม่เก็บกิ่งสักอันนั้นมาด้วยวะ มันต้องเป็นกิ่งสักผีสิงแน่เลย
จังหวะยิงดาวอยู่ใช่ไหม พี่ดาวก็ใต้สะพานก็สบายแล้วพี่ไม่ต้องปั่น มีรถไปส่ง มาแล้ว
มาอย่างเท่ขากลับใส่ถุง <laughs> ห่อใส่ถุง
มาแล้วมาแล้ว เออ สีฟ้า
ไม่ใช่
พอจะมองเดี๋ยวกระป๋องล้มเลย
ใช่เหรอมิตซูเนี่ย
นะ
มิตซูไม่ใช่เหรอ
สีฟ้าไปดู
ไม่ใช่รถพี่วุฒินา
มาแล้วนั่นน่ะ
ใช่เหรอ
ป๊อปรถมาแล้ว เนี่ย
นั่นผมบอกแล้วมิตซู
เอาแล้ว
ไททัน
เขาจะซิ่งขนาดนั้นเลย
ฮะ
คือเขาจะซิ่งขนาดนั้นเลย
ใช่โอ้ไม่ใช่กายนะ ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ อ้าว ฉันข้าวก่อนพี่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
นึกว่าเป็นหลังคาสีฟ้า
ฟ้าอยู่แต่ว่าไททัน หิวข้าวเลยได้ยินเสียงระฆัง <laughs> สะอโนดาต
ก็ปั่นออกไปเลยก็ได้ไหม ปั่นออกไปข้างนอกเลยก็ได้
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวก็เจอกัน
เออเดี๋ยวก็เจอ
ว่าไปเรื่อยๆที่ดาวบอก
ไม่แกจะมาทางไหน
ไม่รู้
เออ ไปเส้นนี้มันออกตรงไหนวะ แกน่าจะเข้าทางนี้เนาะ
ได้มาแล้ว
บ๊ายบายจบทริป <laughs> จบทริป โอ้มันเอาจริงเว้ย โอ้ย <laughs> ไอ้ แอนมาไว้ดิ โอ้ยไว้ดิ มันทิ้งไกลอะไปตามพี่ก๊อฟดิ ไอ้ ทริปเย็น ว้า เลิกกลับบ้าน
รีบไปผมก็ไม่ได้ฟังเพลง
ฮะ
รีบไปผมก็ไม่ได้ฟังเพลง
โอ้ นี่เสือซุ่ม พอกินข้าวอร่อยวันนี้ เรียบร้อยครับ ขึ้นยานแม่
นะ
ขึ้นยานแม่กลับ
น่าจะ
ไปประจำทีมทุ่งกาด
เอาพี่ปิดท้ายนี่ก่อนพี่ปิดท้ายนี่ก่อน
รถถลอกกันนั่งคุมรถไปด้วยข้างหลังอ่ะ